I work my whole life just to get high, just to realize everything I need is on the, everything I need is on the ground. On the ground. Everything I need is on the ground. But they don't hear me though. Yeah, what goes up must come down. Nah, but they don't hear me though. You're running out of time.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ย เราจะมาทำคลิป Inspire Makeup แปลงโฉมเพื่อนกันอีกแล้ว ซึ่งรอบนี้เป็นเพื่อนคนไหนคะ
เป็นพิงค์ค่ะ
ก็คือเราจะมาแปลงโฉมพิงนะคะ ให้เป็นลุค Rosé Inspire Makeup นะคะ จาก MV ของเขาที่เป็นอัลบั้มโซโล่ที่ออกมาคนเดียว ซึ่งก็คือเพลง On the Ground เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเมคอัพกันนะคะ
กราว
คือพยายามหาองค์ประกอบอะไรใด ๆ ให้มันมีความแบบคือมากที่สุดในการทำแบบว่า makeover ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ยากที่สุดคือการทำหัว เพราะว่ากว่าจะได้ผมสีนี้มานั้นบอกเลยว่า
ใช้เวลาทั้งหมด8ชั่วโมง8ชั่วโมง
8 ชั่วโมงเบาๆ
กัดไปกี่รอบนะ
กัดไป2รอบ
คือใช้เวลาคือนานมาก เดี๋ยวตัดภาพไปวันนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างคร่าวๆก่อนว่ากว่าจะได้สีผมนี้มันยากขนาดไหน อันนี้ก็คือเรากำลังจะเลือกสีให้พิงค์อยู่นะคะ เอาให้มันคือมากที่สุด ก็กำลังคิดว่าเขาน่าจะเป็นเทาอมม่วง
เออ ไม่แต่อันนี้มันทึบนะ
อ่ะ เจ้าของร้านนะคะ แนะนำสีไหนคะ
จริงๆในเรฟมันก็จะดูยากเพราะว่าเหมือนแบบมันมีหลายมุมแล้วแต่แสงด้วยว่าสีเป็นแนวไหนบางมุมมันก็ดูแบบขาวเทาแบบเงินเลยบางมุมมันก็จะดูแบบติดชมพูติดม่วงก็เลยตอนนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนที่จะทำนะคะว่าแบบ อยากแบบมั่นสุดคือสีแนวไหนเพราะจริงๆ Rose แบบเขาทำแบบทุกสีอะเหมือน
มั่นไหมเนี่ย เอาเหอะมึงครั้งหนึ่งในชีวิต
ไม่เป็นไรเชื่อใจ
แนะนำของดาวิเนสหรือ
เชื่อใจ
พอไหมฮะ กับการแปลงโฉม ใครดูแล้วก็รู้สึกว่ามันได้ก็กดไลค์ไว้ให้ด้วยนะคะ อาการมันเป็นยังไงนะ
มันน่า
อะไรนะ
น่าค่ะ
รู้สึกว่ากูเอามือมาทรมานมั้ง เอานะ เดี๋ยวสีผมจะ กลายเป็นสว่างแล้วนะคะ จากสีเข้มเมื่อกี้ แต่เดี๋ยวน้องน่าจะต้องฟอกอีกทีนึง ไปแล้ว ตอนแรกมือนึง ตอนนี้6มือ
มันต้องเร็วมันอาจจะต้องแบบเร็วๆอ่ะ
ใช่ใช่มันต้องโหดพร้อมกัน
และนี่คือการแปลงโฉมของเรานะคะ ซึ่งแค่สีผมก็คือยากมากแล้ว น้องภาพบอกว่าทุบสถิติใช่
ใช่
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงตอนสุดท้าย โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือทำเสร็จแล้วนะคะที่ร้าน
Prim and Proper Hair Bar
พิงก็กลายเป็นนางสาว
สวยเล
เอ้ยได้
ย
อันนี้น้องพาวบอกว่าสระหนึ่งครั้งแล้วก็จะหลุดใช่ปะ
กูกินไปก่อน
ใช่มัน สีที่แบบว่าอมม่วงมันจะขาวดี
สวยมาก
แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบอมบลอนด์แบบโรเซ่เลยตามเว็บอะใครอยากได้สีแบบนี้นะคะ
จะสว่าง ใช่ใช่ใช่
ถ้ามาทำที่นี่ก็จะอยู่ในราคาผมยาวแบบพิงค์คือพิงค์ผมยาวมาก
ประมาณ15,000ค่ะ
ผมยาวและหนามาก
อันนี้ราคาความยาวเท่าพิงนะคะจะอยู่ที่15,000
แต่อันนี้คือฟอกสองรอบ
ใครอยากได้สี Rose บอกเลยว่ามาที่นี่คือเป๊ะปัง
แล้วก็ถ้ามาจากพี่บิงก็ลดอีก10%
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สตูว่าเราจะแปลงโฉมเพื่อนยังไงต่อ อ่ะนั่นแหละค่ะ คือสีผมของพิงที่ออกมาในวันนั้น บอกตรงนี้ว่ายากไหมแม่
ยาก
กว่าจะเป็นสีนี้ได้นะคะ ก็คือว่าไปเนรมิตกันมานะคะ ที่ซาลอนเพื่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมา makeup กันทั้งหมดทั้งมวลว่าจะออกมาเป็นประมาณไหนมี look มีแบบhowto ขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง การแต่งหน้าแบบ Rose ที่เราอยากจะมาแต่งให้เพื่อน แล้วก็อยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ อาจจะแบบไม่ได้เหมือน 100%แต่ก็พยายามแบบให้คล้ายมากที่สุดนะคะ ซึ่งเราก็แบบจัดแจงทุกอย่างคือพยายามซูมแบบ detail ต่างๆ แล้วก็งานผงงานผิวนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่ม makeup กันเลยเนาะพร้อมยังแม่
พร้อมแล้วค่ะ
สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะลงคอนซีลเลอร์งานผิวก่อนก็คือ ถ้าดูจากลุค Rose เขาก็จะมีความแบบค่อนข้างงานผิวอยู่แล้วเนาะเกาหลี เดี๋ยวจะลงใต้ตาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะบิวเพิ่มเข้าไปเป็นอีกเฉดสีหนึ่งนะคะ ที่ดูสว่างขึ้นมาให้ใต้ตามันดู bright ขึ้นนะคะ เอาจริงแต่บิงรู้สึกว่า makeup look นี้ของเขามันจะเด่นที่แบบตาเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็สีแบบ ความ glitter เนาะลุคนี้แล้วก็ตาคือไม่ต้องบอกอยู่แล้วบนล่างคือจัดหนักจัดเต็ม แต่การแต่งตาแบบนั้นค่อนข้างเหมาะกับคนที่แบบมีความชั้นตาไม่ได้เยอะมากอะแล้วเรารู้สึกว่าพอแต่งลุคแบบนั้นออกมาแล้วมันจะดูสวย สำหรับงานผิวนะคะ เราจะเลือกลงเป็น cushion นะคะ ในส่วนของคิ้วนะคะ คือถ้าดูจากเล็บ Rose คือของพิงจะมีความแบบคิ้วตรงนี้นิดนึงเนาะ แต่ของ Rose เขาก็จะแบบตรงๆไปเลย แล้วก็จะมีความใหญ่กว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาจะคิ้วค่อนข้างเขียนยาวกว่า เนื่องจากพิงเนี่ยยังไม่ได้ย้อมขนคิ้วนะพิงจะใช้อันนี้แทน คืออันนี้ก็คือจะมีความเปลี่ยนสีคิ้วในระดับหนึ่ง แล้วก็เขาก็จะไม่ได้ปัดคิ้วอุยหรืออะไรใดๆ สำหรับตานะคะ ถ้าดูจากในเล็บอะบิงลองซูมดูแล้วคือเขาก็จะแต่งแนวแบบเป็น base สีชมพู แล้วก็จะทับเป็นพวกแบบสีออกม่วงๆให้เข้ากับสีเสื้อ แล้วก็จะมีสีดำตรงปลายเนาะ ซึ่งเราก็จะลง base เป็นแบบสีชมพูก่อน อันนี้เป็น palette ของ TCE นะคะ ตาล่างนะคะ ตาล่างเราทำเหมือนกัน แต่ว่าเราจะเน้นแบบว่าให้มันดูฟุ้งๆออกมาหน่อย แต่ว่าเราจะเริ่มตั้งแต่ตัวหัวตา แล้ว palette ต่อไปนะคะ บิงจะใช้เป็นโค้ด X Sephora นี้นะคะ บิงจะเริ่มใช้เป็นแบบของสีนี้นะ ผสมกันแล้วมาทาหางตา แล้วเราจะเพิ่มสีดำแล้วอันนี้เริ่มเล่นสีเข้มขึ้นมาแล้วนะคะ ใน palette นี้ก็คือจะมีสีดำมาพอดีนะคะ บิงก็จะใช้จริงๆสีนี้คือได้หมดเลยทั้งอัน แล้วต่อไปก็อายไลเนอร์นะคะ อายไลเนอร์เดี๋ยวเราจะใช้เป็นแบบปากกาสีดำนะคะ ซึ่งเวลาเขียนของ Rose บิงรู้สึกว่าเขาจะเขียนแบบเฉียงขึ้นมานิดนึง ให้มีความแบบดูเฉี่ยวขึ้นมา ต่อไปคือเรารู้สึกว่าเขาอ่ะจะมีการแบบมีการเติมแบบต่างๆ ให้มันดูมีความมีมิติมากขึ้นใช่ไหม แล้วเราก็จะสร้างเป็น dolly eye หลอกๆ ตาคร่าวๆอายแชโดว์จะประมาณนี้ แต่ว่าที่สำคัญมากคือในเรื่องของ glitter เรารู้สึกว่าเขาใช้ glitter ค่อนข้างชัดมาก ซึ่งมิงก็เราจะใช้เป็น glitter ที่เป็นสีเงินนะคะ เพราะว่าจริงๆลุคเนี้ยถ้าดูจากลุคเขาเขาจะเน้นเป็นสีเงินมาให้มันสอดคล้องกับแบบแหวนพงแหวนเพชรใน reference ต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญมากๆคือไฮไลท์ต้องพุ่ง makeup ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของตานะคะ ต่อไปลิปนะคะ บิงจะใช้อันแรก บิงจะใช้เป็นอันนี้นะคะ Dior Addict นะคะ เป็นเบอร์ 571แล้วก็ตามด้วยลิปกลอสนะคะ บิงใช้เป็นของ Bobbi Brown นะคะ Crush Oil Infused Gloss นะคะ เป็นสีเบอร์สี Sweet Talk นะคะ และนี่นะคะก็คือ finish look ของเราในลุคนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกันแวะมาแปลงโฉมเพื่อนตัวเองซะหน่อย นี่ก็เป็นลุคที่แบบเรา create จากลุค Rose รวมๆจาก MV นี้ที่เราดูมานะคะ เขาก็จะเน้นแบบตรงตาเอยสีพงสีผมใดๆ พยายามแบบ create ลุคให้มันออกมาเหมือนที่สุดนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้กันนะคะ เพื่อนว่าไงได้ไหม
รู้สึกเปลี่ยนลุคเออ
ปกติคือจะบอกว่าพิงค์เป็นคนที่ไม่เคยทำสีผมเลย
อืมไม่เคยทำสีผม
แบบไม่ทำแรงสีผมแรงๆอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
นี่เป็นครั้งแรกที่หยิบเพื่อนมาทำอะไรแบบนี้
ใช่
รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงมั้ย
ก็มีความเปลี่ยนแปลงสูงแต่ว่าถ้า Rose ก็อาจจะเทียบไม่ติด
โอเคก็เป็นโรซ่าไปก่อน
<laughs>
เอาเป็นว่าหวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
มาแล้ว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 
ไม่ได้ลงน้ำหนัก60มากกว่าอีก20
มันก็นี่นะ
โอเคโอเคโอเคลงลง